โอ้อันนี้ลูกใหญ่แบบนี้นี่ไม้เท่าไหร่นะ สามสิบบาทกินไหวไหม อันนี้เป็นจุดเด่นของร้านเลยใช่ไหม ลูกชิ้นเดือดนี่เป็นจุดเด่นของร้านเลย ชิมหรือว่าน้ำจิ้ม
ปกติ เป็นสายกินตัว ปกติก็เป็นสายกินตัวยงอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีตลาดนัดแถวบ้านย่านหนองจอก จะเจอหน้าพี่เอเชิญยิ้มคนนี้แหละค่ะ แล้วก็ภรรยาด้วย เดินชิมกันไปทุกร้านเลยนะคะ นี่เป็นภารกิจใหม่นอกจากการกินอีกก็คือการยกกล้องถ่ายทำคลิป รีวิวฮาๆกันแบบนี้ค่ะ แหมช่วยกันทำมาหากินน่าดูนะ อย่างที่เห็นนี่คือการรีวิวนะคะ บ้านร้านบางยีลูกชิ้นเดือดค่ะ อร่อยแค่ไหนก็ดูจากคนรีวิวได้เลยนะคะ แหมชิมไม่หยุดค่ะ พี่เอเชิญยิ้มเริ่มเป็นนักรีวิวได้สองเดือนแล้วนะคะ แรกเริ่มมาจากการกินข้าวนอกบ้านก่อน
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกำลังจะชิมลูกชิ้นเดือด
แล้วอยากช่วยรีวิวร้านค้าต่างๆที่ตอนนี้ก็ต่างประสบปัญหายอดขายตกค่ะ
มาดูที่ว่าเด็ดแค่ไหน ลูกชิ้นก็ร้อน
นี่
บอกได้เลยว่ากินเข้าไปนี่นะ ต้องเป่าก่อนถ้าไม่เป่าฟันร่วง
ร้อนจัดนะคะ กินร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าแต่ก่อนอย่างที่บอกไปประสบปัญหายอดขายตกลูกค้าน้อย เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยร้านก็อยู่แถวๆบ้านนี่แหละค่ะ ก็คือย่านหนองจอกมีนบุรี มีตั้งแต่ร้านข้าวมันไก่ ร้านจิ้มจุ่ม ร้านอาหารป่า ร้านบัวลอยก็มีนะคะ พี่เอบอกว่าเข้าใจหัวอกพ่อค้าแม่ขาย เพราะตัวเองก็ผันตัวจากงานแสดงมาทำซูชิขายอยู่เหมือนกัน และกว่าจะทำให้ร้านเป็นที่รู้จักเนี่ยยากมากอยากใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง รีวิวช่วยร้านต่างๆค่ะ แล้วก็รีวิวฟรีเลยนะคุณผู้ชม บอกว่าเป็นการคืนประโยชน์ให้กับสังคมเท่าที่จะทำได้ค่ะ
พอเรารีวิวปั๊บร้านเขาขายของดีขึ้น มันก็เลยเริ่มเห็นช่องทางก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เริ่มทำมาประมาณสองเดือน อี พี หลังๆเนี่ยเริ่มมีงานจ้างเข้ามาแล้วครับ ใช่ครับผม คือแรกๆเนี่ยก็ไปรีวิวให้เขาฟรีๆหลายๆร้านหลังๆมาเนี่ยเริ่มเป็นงานจ้างงานละ ห้าพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งบ้างนะฮะก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมันหลังๆมาก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งปัจจุบันเนี่ย ทำมาสองเดือนห้าสิบ อี พี แล้ว
นะคะ ต้องบอกว่าเร่งมือมาก
ทำเยอะมาก
ชิมไปชิมมานะหลาย อี พี แล้วนะคะ การทำคลิปรีวิวของพี่เอเชิญยิ้มถ่ายทำโดยภรรยาดีละค่ะ ช่วยกันเองตัดต่อใส่ซาวใส่ซับกันเอง แรกๆพี่เอบอกว่าอุ้ยเขินอยู่เหมือนกัน แต่พอทำไปนานๆเข้าก็เริ่มคล่องนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคล่องขนาดทำซูชิแบบนี้หรือเปล่า ไฟลุกเลยทีเดียวนะคะ นี่ตอนนี้คลิปก็เริ่มคล่องนะคะ ปล่อยมุกฮากระจายจากที่ทำเล่นๆ ก็เริ่มมีร้านติดต่อมาจ้างรีวิวอย่างที่เล่าไปถือว่าเป็นอีกงานที่ช่วยให้ให้หายเหงาด้วย เพราะว่างานบันเทิงเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาเต็มร้อยนะคะ